สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านของ พี่เขานะครับ เรา เห็นแต่ในคลิปของ จอไรเดอร์แล้วก็คนอื่นๆนะ ทีนี้พอดีเรา ผ่านมา ทางนี้ก็หลายครั้งละ ก็เลย วันนี้ก็เลยขอเดินดู เดินดูบ้างนะ ว่าเป็นยังไง โหด้านหน้าก็จะจอดรถ เอนดูโรนะ โหแล้ว มาเจอ นี่รถ rare item คันหนึ่งนะ เป็นยามาฮ่าคอนคอร์ดนะ โอ้โห นี่คือจัดสภาพเรียบร้อยแล้ว สวยเลย ไม่รู้ของใครนะทำไว้หรือเปล่า ดู ดูเรือนไมล์ครับ โอ้โห ใหม่ๆเลยนะ สภาพสวยๆเลยเนี่ย สวยๆนะ เครื่องใหม่ๆเลยดู สภาพฟิตมาใหม่ๆนะเนี่ย โอเค สวยเลย เดี๋ยวจะเดินไปดูด้านหลังหลังของร้านนะ อันนี้ก็ สวยนะ อุปกรณ์ก็เต็มร้านเลยนะ เต็มไปหมดเลย เยอะมาก เฟรมเฟิร์ม โครงสีอะไรต่างๆล้อก็อยู่ตรงนี้ เครื่องต่างๆก็เยอะมากครับอยู่ด้านบน มีหลายแบบหลายขนาดนะ เครื่องยนต์เก่านะ สองสูบสี่สูบมี สูบเดียวก็มี แล้วก็จะเป็นเรือนไม้แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นถังน้ำมัน ของใครขาดเหลืออะไรก็ มาดูได้นะ ราคาเราไม่ทราบฮะตอนนี้เรามาชมเฉยๆนะไม่ได้สอบถามราคานะ มาให้ดูก่อน พอดีผ่านมาไงเราก็เลย ขอพี่เขาถ่ายนิดนึง เผื่อผ่านๆตาใครบ้างเผื่อใครสนใจนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะมาอยู่โซนของ เอ่อรถที่สำหรับจอด รอ ขายนะ จะมีจองมีอะไรก็แล้วแต่นะ สภาพก็ บางบางคันก็ ต้องมา ทำใหม่หมดเลยบางคันก็ ทำไว้เยอะแล้ว สวยๆก็มีนะเดี๋ยวเราโซนดู โซนนี้ก่อนแล้วกัน โซนเก่าเก็บ โหคิดถึงเลย ซูซูกิแฟต อือสมัยเรียนปวชเนาะพี่มีเพื่อนอยู่มีอยู่คันหนึ่ง แล้วก็ อาศัยซ้อนเขานี่แหละ แล้วก็ เดี๋ยวนะดูอย่างอื่นนะ เอ่อเดี๋ยวนะ ไม่รู้เหมือนกันว่า มัน เราไม่ถนัดด้วยเลย ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะแต่ทรงแปลกๆดีเหมือนกันนะ ทรงโบราณนิดนึงคันนี้ ชื่ออะไรอ่ะ โอ้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นซูซูกิทรงประมาณ เอ ร้อย ประมาณนู้นเนาะ สวยๆนี่ คาวาฮอนด้า ซูเปอร์สปอร์ตฝั่งโน้นสีน้ำเงิน ก็เป็นโมเดลที่ใกล้ๆเคียงกันก็จะอยู่ อยู่ใกล้ๆกันนะ อยู่ในโซนเดียวกันอย่างเงี้ย สภาพเขาเรียกอะไรนะสภาพแห้งๆฮะ อืม ฝั่งนี้ก็เป็นคาวา จี ที โอ เก่าแล้วก็ ถ้าเป็น เอ อาร์ ใหม่ เอ อาร์ นะ เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้แหละดูท่าทางน่าจะใช่นะ นี่ก็ Honda เก่าๆ ไปลึกหน่อยนะ Super Sport ดูแม็กดูทรงแม็ก เอส เอส ไอ ซี บี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีกุญแจทุกคันเลยนะเนี่ยเสียบเสียบอยู่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เอส อาร์ เอ็กซ์ แซด อาร์ เอ็กซ์ เอส โอ้โหสมัยวัยรุ่นเรานี่ อย่างจ้าบเลยนะ อืม ไทเกอร์ คาวา จี ที เอ็กซ์ ฝั่งนู้นอะไรอ่ะ ยังรออยู่นะ ท่านผู้ชมที่สนใจก็ แวะๆมาดูได้นะครับ ทางไปลพบุรีตรง ทางนี้นะเขาเรียกอะไรอ่ะ ด้านหลังก็คือสภาพแบบว่า ต้องมา บิวพอสมควร ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นสวิงอาร์มนะสวิงอาร์มมีเยอะเยอะมาก แล้วก็ล้อแม็กต่างๆนะ ขนาดต่างๆ ก็สุดท้ายโซนนี้ ซูซูกิ อะไรอ่ะ ที ดี เอส อะไรแถวๆนี้นะ มีมีหลายรุ่นใกล้ๆเคียงกันก็อยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูแถวที่สอง อ่ะแถวที่สองนะ เริ่มต้นฝั่งนี้ก็จะเป็น Enduro ดี ที ดี ที ร้อย Suzuki ตัวนี้อะไร อาร์ จี วี ตัวนี้แลบไว้แล้วโหนี่คือสภาพพร้อม พร้อมขี่เลยนะเนี่ยแต่จะโอเคแล้วเรียบร้อยตัวนี้จะเป็น เค อาร์ เอส เอส อาร์ ตัวนี้อะไรเนี่ย Yamaha ที แซด อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ที แซด เอ็ม รถสำหรับ เมื่อก่อนก็วัยรุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบ กันนะ อันนี้ก็เป็น Honda อันนั้นอะไร เอ็น แซด อาร์ ไฟเดี่ยวไฟคู่ไฟ ตาเหี่ยวอะไรอย่างนี้นะ เลยมาหน่อยก็จะเป็น ของ นี่นี่รถ สนามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ก็ยามาฮ่า ยามาฮ่านี่ก็ ซี บี อาร์ อันนี้ รุ่นอะไรอ่ะ ที แซด อาร์ สวยๆเลยนะ อ้าวตัวนี้จะเป็นทรงคลาสสิกละ ตัวนี้เป็นซูซูกิ เดี๋ยวคลาสสิกขอดูหน่อยนึงนะ อันนี้ฮอนฮอนด้า คันนี้ฮอนด้า คล้ายฮอนด้าหมูเลยนะแต่ว่ามันน่าจะ ชื่อเรียกเราก็ไม่รู้นะ อันนี้จะเป็น ซูซูกิ คันสีเขียวๆก็ซูซูกินะ ทรงคลาสสิกฮอนด้านี่ก็เท่นะเนี่ย ส่วนคันนี้ก็จะเป็น Honda ซี ดี หนึ่งสองห้า แล้วก็มีรหัสอะไรอีก ที ดับเบิลยู Twin อ๋อ สูบคู่นะ คลาสสิกสูบคู่ สวยสวย เท่ดีอ่ะ ตัวนี้อะไรอ่ะ Suzuki จี ที หนึ่งสองห้า อันนี้ก็สูบคู่เหมือนกัน โอ้ตัวนี้เงาแวบเลย น่าจะ วิวมาแล้ว พอสมควรแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เทม เทมเตอร์ เอส ที สี่ร้อย อันนี้ นี่ส่งนี่ แนวทรงคลาสสิกนะมีหลายคันมีประมาณ หกคันห้าหกคัน แล้วก็ ฝั่งนี้ต่อมาหน่อยนึงก็จะเป็น คาวา Z แซด เอ็กซ์ อันนี้ Honda อะไร เอ็น เอส หนึ่งสองห้า อาร์ อันนี้ Honda เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี โอ อาร์ ไหมเนี่ยเออน่าจะใช่ โฟอาร์ม ด้วย คันนั้นคันนี้ โฟอาร์ม นะ เสร็จปุ๊บคันนี้ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี อาร์ ซี โห แถวต่อไปก็จะเป็น แถวอะไรแล้วเนี่ยแถวสามก็ยังเป็นของ เนี่ยมีหลายนะ Suzuki อาร์ จี อาร์ จี อะไรอ่ะ อาร์ จี อาร์ จี อาร์ อาร์ จี อะไร อาร์ จี ที หรือ อาร์ จี อะไรโอ้ไม่รู้นะ หรือ อาร์ จี อะไร สวยๆนะ อาร์ จี อะไรนะ อาร์ จี วี ไหม อาร์ จี อะไร
น่าจะเป็นไอจีเยอะมาก
อาร์ จี Gamma เหรอ
ครับ
อ๋อ ตัวนี้นะ
โซนนั้นนะฮะ
อ๋อ อาร์ จี Gamma ส่วนด้านในก็ก็ยังมี อาร์ จี อยู่ อาร์ จี Gamma แล้วก็ Yamaha ที แซด เอ็ม เก่า ที แซด อาร์ อะไรเงี้ยนะ คันสีน้ำเงินนี่จะเป็น วี อาร์ เดี๋ยวนะ
ผมว่า ทีแซด
ข้างหลังนู่นเป็น
อาร์ เอ็กซ์ แซด
อ่ะดูแถวนี้อีกแถวที่สาม อืมนี่ก็จะเป็น อะไรอ่ะ คอนคอร์ดเหมือนกับคันข้างหน้านะ อืม จี ที โอ อันนี้ อาร์ เอ็ก เอส อาร์ เอ็ก เอส ตัวนี้ เยอะๆ Honda อะไร Sunny Sunny Sport เหรอ ไม่รู้นะ
น่าจะเป็น Honda อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็จำไม่ได้
อาร์ เอ็ก แซด อันนี้บีด เสร็จปุ๊บก็ขยับมาเป็นรถแปลกๆนะ คันใหญ่มาก คันนี้จะเป็น อะไรเนี่ย ไม่รู้ ร้อยห้าสิบ เอช เอส ร้อยห้าสิบ อืม อะไรอ่ะ ยี่ห้อไม่แน่ใจนะ ทรงแปลกๆนะ เหมือนเหมือนจะเป็น chopper เล็กๆเลยคันนี้ ดูนี่ นี่ Honda เหมือนกัน Honda อะไรไม่แน่ใจ คันนั้นก็ Yamaha สีเขียวนะ เอส อาร์ วี แล้วก็ Yamaha อีกคันนึงโครงถักสมัยก่อนนะโหเครื่อง V นะเนี่ย เครื่อง V นะเนี่ย ไม่ไม่รู้รหัสนะ ดูดิเนี่ยเครื่อง V นะเนี่ย เสร็จปุ๊บก็มี เอ็ม ที เอ็กซ์ วิบาก สภาพ สภาพเหมือนพร้อมจะขี่เลยนะเนี่ย บิวเรียบร้อยแล้ว พร้อมขี่เลย เพราะยางแน่นๆเลยยางเต็มๆเลย แล้วก็ ส่วนเลยมานี้ก็จะเป็น อะไรเนี่ย มันก็งงๆบ้างนะอืม เราก็ไม่ได้รู้เยอะนะรู้ชื่ออะไรรุ่นเลยเนี่ย Honda เหรอ พี ดี เค เหรออะไรนะ ชื่อรุ่นไม่แน่ใจเลย คาวาซากิ ฝาครอบเครื่องเขียนว่าคาวาซากินะ อืม พี ดี เค เอส วัน เหรอ Twin Disc Brake คาวาซากิ หก speed อืม พี ดี เค เอส วัน เสร็จปุ๊บ สภาพก็ตามสภาพเลยนะ อ๋อ มีลีโออะไรเงี้ย พอรู้จักลีโอ อันนี้อะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ รุ่นอะไร ลีโอ คอสโม คอสโมก็มีคนเห็นเห็นมีคนปั้นปั้นอยู่นะ สวยอยู่ เสร็จปุ๊บก็จะมาถึง Suzuki Love เอฟ ดี หนึ่งร้อยสิบ เอออันนี้ก็หายากอยู่นะ เรามีคริสตัล คริสตัล อันนี้อะไร สตาร์ทไฟฟ้า อ่า นีโอ อะไรเนี่ย โอ้ จำไม่ได้นะ แต่ มาถึงตัวนี้ก็จะเป็น โนวา อืม คาวา ก็ยามาฮ่าเมด น่าจะเป็นเมดร้อยนะตอนนั้น เมดร้อยแล้วก็คันนี้ก็จะเป็น คริสตัล อ่ะ อันนี้ ซูเปอร์เจ็ดร้อยฮอนด้า ฮอนด้า ไดโออ่ะ ดี ไอ โอ อันนี้เป็นโครงเฟรม โครงพวกนี้ก็ยังมีหมายเลขอยู่นะ มีเล่มมีอะไรอยู่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคอสโม อ่า อันนี้คือโอ้คันนี้นะ สมัยก่อนเท่มากเลยอะ ยามาฮ่า แซด อาร์ เป็นโครงมันจะใหญ่โครงใหญ่ๆนะ เฟรมใหญ่ๆมากเนี่ย เดลต้าบ็อก ตัวนี้ขยับมาจะเป็นซูซูกิ ซูซูกิอะไรเนี่ย แต่นะ สปรินเตอร์เหรอ สปรินเตอร์รุ่นแรกๆแน่เลยเนี่ย อันนี้สปรินเตอร์ร้อยสิบ สปรินเตอร์ สปรินเตอร์ร้อยสิบ เทน่า อันนี้โครงแดดเก่า ซูซูกิ อะไรอ่ะ คู ซูซูกิคู เบลล่า ยามาฮ่าเบล ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เบล เบลล่า เบล เบลเล่ เบล เบลเล่ เบลร้อย ซูซูกิ อันนี้ เลิฟ ร้อยซีซี มีเลิฟแปดสิบ เลิฟร้อย นี่อะไรอ่ะ ซูซูกินะ ส่วนนี้ซูซูกิ โอ้ นี่ซูซูกิลึกเลย นี่เป็นคลาสสิกละ เอ่อ เอฟ เจ็ดสิบ เอส แอล นี่ นี่คือ โอ้ น่าจะนานพอสมควรมาก นานมากเลยแหละรุ่นเนี้ย รุ่นแรกๆของซูซูกิเนี่ยเลยเนี่ย แถวแถว Honda ซี เจ็ดสิบ แถวแถวนั้นเลย อ่า น่าจะโซนของซูซูกิ แล้วก็อะไรเนี่ย ซูซูกิเหมือนกัน เสร็จปุ๊บ อ่ะ เดินมาถึงแถวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรา นี่เครื่องมัน ทรงคาเฟ่เลยนะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรดิ ทรงคลาสสิกบ้างนะ นี่ Honda ดูเครื่องใหญ่ๆนะ นี่อะไรอ่ะ ข้างหน้าลองเครื่องแล้ว โอ้ คันนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวนะ เป็นรถตำรวจ แต่ทรงโดยทรงคลาสสิกมากเห็นไหม โอ้ ไฟใหญ่ ไม่ เป็นคล้ายๆ chopper เลยอ่ะ อันนี้แฟนทอม อ่ะ นี่ซูซูกิก็คือ อาร์ จี วี อาร์ จี วี อาร์ จี วี นี่ก็จะเป็นของ Yamaha Suzuki มีบ้างปนๆกันไปเนาะ แถวแถวห้าแล้วเนี่ย Yamaha ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องโครง เลยมาหน่อยฝั่งนี้ก็จะเป็นของคาวาล้วนๆแล้ว น่าจะเป็นพวก เค อาร์ Victor อะไรพวกนี้นะ เป็นโครงบ้างอะไรบ้างนะ รถแต่งบ้าง อ่านี่ก็จะเป็น รถคลาสสิกนะ ตรงเนี้ยเลยมานี่ก็จะเป็นคลาสสิกละเป็นยามาฮ่าเก่า ไม่รู้รุ่นปีนะ ขยับมาอีกอู้คาวาเก่านี่ คาวาซากิเก่าก็มี เนี่ย โอ้ทรงโบราณ อะไรเนี่ยเซ็กซี่โรส เขียนหรือรุ่นก็ไม่รู้นะ เก่าจริง นี้เหลือแต่โครงครับเครื่องไม่อยู่ อันนั้นก็คาวาซากิคล้ายๆกับตัวนี้ นี่ คลาสสิกคลาสสิก ยามาฮ่า คอสโม อะไรนี่ ยามาฮ่า เจ อาร์ น่าจะใช่นะ เจ อาร์ ใช่ไหม เจ อาร์ เอส แล้วก็ นี่อะไรอ่ะ โนวา อาร์ เอส หรือเปล่า หรืออะไรนะเซล่า อาร์ ก็มีนะบางทีนะเราก็ไม่แน่ใจนะ อะไรเนี่ย ชื่อรุ่นไม่เห็น อ่าเนี่ยเซล่า L เซล่า L เซล่า L อันนี้อะไรอ่ะตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ เทน่าเหรอ ก็สภาพประมาณนี้นะ แต่ปุ๊บด้านหลังก็จะเป็นโครงละโครง โครงชาลี โครงยามาฮ่านะครับ เห็นพี่บอกว่าก็มีเล่มหมดนะ อันนี้รถเก่า ดูไม่ออก โอ้โหนี่ซูซูกิ นี่อะไรอ่ะ นี่ก็ทรงคลาสสิกเก่าๆมากเลยนะ นี่ก็คลาสสิกอีกคันนึง คล้ายๆ ซี ที เลยคันนี้เห็นไหมมี อ่า แหลกหลังขนาดใหญ่นะ โอ้โห รุ่นอะไรเนี่ย เป็นยามาฮ่านะเครื่องยามาฮ่าดูดิข้างหน้ามีตะแกรงด้านหน้า ซี ดี ไอ จุดระเบิดแบบ ซี ดี ไอ อะไรเงี้ยนะ รุ่นใหม่แล้วล่ะแต่ว่าเออเป็นโครงเฟรมคล้ายๆ ซี ที เลย อืม ก็ด้านหลังก็จะมืดหน่อยละ โครงโครงรถนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นท่อแขวนแขวนไว้นี่ท่อต่างๆนะเพียบเลย แล้วก็ มีคาวา คาวาคาวา โอ้โห เยอะอยู่ยังเยอะยังรอ ท่านผู้สนใจที่จะนำไป ปั้นต่ออยู่นะ ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาดูนะ นะครับ สนใจรุ่นไหนก็ เล็งๆไว้แล้วก็จะ ดิ่งตรงมาเลยก็ได้นะครับ อืม ก็ ผ่านมาหลายรอบวันนี้ก็ได้เฉียวเฉียวชมดูแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับ โอเค ของก็ ใครขาดเหลืออะไรก็มาดูได้นะครับล้อแม็กหมึกแขวนไว้เต็มเลย ประมาณนี้ครับ อันนี้ คาวา เค อาร์ อาร์ เหรอ เอส อี หนึ่งร้อยห้าสิบ สวยเลยนะอันนี้ โอ้ สมบูรณ์แบบมาก สวยแบบเด่นเลยก็คือท่อนะ ท่อ โอ เอ ที อยุธยา น่าจะเป็นไทเทเนียมนะครับเนี่ย สวยเลย นี่ถังนี่เป็นรูนะสำหรับ ใส่ของได้ด้วยตรงเนี้ย อันนี้จอดเท่อยู่หน้าร้านเลยนะ อืม โชค ซับแยกปรับข้างนอกด้วยนะ ไม่ลูกน้อง นี่
หนึ่งสองสามครับ แปดเก้าแปด ยอดครับ